สวัสดี everybody วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องของ Paula พาเที่ยวอีกแล้วนะ EP นี้หรือไม่ใช่ EP เนาะเรามาถ่ายเล่นๆเฉยๆแล้วก็จะบอกว่ารอบเนี้ยเราไม่ได้ไปเที่ยวเราไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นเราไปกินข้าวร้านแบบว่าป้าบุญล้อมซึ่ง ร้านป้าบุญล้อมคือเป็นแบบนี้จ้า นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ หอยคือเป็นหอยนะจ๊ะบอกเลย เลิศ คือน่ากินมากแล้วบรรยากาศคือแบบน่านั่งมากแล้ววันนี้เราไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะจ๊ะเรามี แขกผู้ทรงเกียรติคือชื่อว่าวอมหนึ่งนะจ๊ะคือเพื่อนรักเราเองแล้วคือแบบว่า เราก็จะตั้งใจแล้ววันนี้เราหยุดงานเราก็เลยโทรจองโต๊ะตั้งแต่ตอนเช้าเลยซึ่งนะฉันต้องได้กินแน่ๆฉันได้โทรหานางนะจ๊ะแล้ววันนี้ตอนนี้กำลังจะไปรับนางแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันเนาะแล้วก็เมามอยจิปาถะเพื่อนรักเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอเคไหมเดี๋ยวหลังจากที่รับนางแล้วเราจะมาถ่ายกันอีกเจอกันจ้า เราเจอมากเราเจอมากๆเลยจ้า แล้วเราก็ใกล้ถึงอีหนึ่งแล้วนะ หนึ่งมาแล้วนะคะอยู่นี่ค่ะ
กูไม่ได้ชื่อหนึ่ง
<laughs> ชื่ออะไรคะ
กูชื่ออะไร ใครรู้บอกกูหน่อย กูชื่ออะไรคะ
เร็วๆนึกชื่อมา
สวัสดีค่ะดิฉันมิกิโอเองค่ะ
ไม่ใช่นะอีมิก
เฮ้ยนี่ไม่ใช่มิกเหรอ ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่ออะไรดีคะ
อ๋อตั้งชื่อให้หน่อย
โอ้คิดไม่ออกอ่ะวันนี้จะไปทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะไปกินป้าบุญล้อมค่ะ
เราจะไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันนะคะ
ไปกันเลย ใช่ค่ะใช้สิทธิ์คนละอุ้ยอย่าบอกเขาดิไอ้เหี้ยโป๊ะแล้วเนี่ย
เราคือคนรวยไม่ใช่เราคือคนรวยเราคือคนรวย
โป๊ะแล้ว โป๊ะแล้ว
คนละครึ่งไม่ได้แบบว่าไม่รวยหรอก
ไม่ใช้ค่ะไม่เราไม่ใช้คนละครึ่งค่ะ
เราใช้ราคาเต็ม
โป๊ะแล้ว ใช้ราคาเต็มค่ะระดับนี้ ฟาดเลยฟาดหมายถึงมันแต่ฟาดกูแล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะ
โอเคเลย เดี๋ยวเจอค่ะบายค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ถึงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วไม่ถึงป้าบุญล้อมนะคะ
ถึง นี่ไงป้าบุญล้อมแต่ว่าบุญคำว่าล้อมอ่ะหายไปแล้ว <laughs> งงมาก
ไปค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้เราก็จะมาในธีม
ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
วันนี้เราก็มาในธีมพจมานนะคะเพราะว่าถักเปีย
เออ
เป็นสาวแบ๊วค่ะแบ๊ว หน้ากากไม่ต้องใส่ค่ะเพราะว่าใส่ตลอดค่ะใส่ตลอดเขาเห็นว่าการุณาสวม
หน้ากากเข้าร้านนะคะ
หน้ากากผ้าอนามัยเข้าด้วยนะคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ จองไว้ค่ะชื่อ Paula เกลุค่ะจองไว้แล้ว
เอ้ยเฮียหนึ่งสัตว์
เขาจะได้รู้ไงว่าเราเป็นเกลุ มีจองไว้ไหมคะ จองไว้ค่ะ Paula เกลุ
แล้วเขาเขียนว่าไง
มันเป็น Paula เฉยๆเขาเขียนว่า Paula เฉยๆออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ Paula
เดี๋ยวโดนตีน
โอเคไม่ได้ตีนเขาเหรอ
ตีนมึง ตีนมึงกับตีนกูเนี่ย นั่งรอเพื่อจะเข้าไปกิน
ใช่
ได้คิวไหมเรามีคิวปะไม่มีแต่วัน
แต่
1 ทุ่ม
หันไปตรงนั้นเลยหันไปตรงนั้น เนี่ยทำไมต้องมาเป็นคู่ มาคนเดียวไม่ได้หรอ มากับเพื่อนเนี่ยมากับเพื่อน
ไม่ได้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 แค่นี้กูซื้อกะหรี่มากิน
ได้ โอเคเกาหลีอะค่ะขนาด
หนึ่งแมตช์ อารมณ์มันเหมือนดีเบอร์เนาะ
เหมือนมาดรีมเวิลด์แบบมาเนี่ยรอคิวเนี่ยค่ะรอรอบรอเล่นรอบ1 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเลย จะพูดให้น่ารักแต่ไม่ได้น่ารักเลยนะ
โอเคตอนนี้เราก็ได้ถึงแล้วนะคะ
มึงเอาลาบแซลมอนไหมแบบดิบ
ไหน
เอาทุกอย่างที่เป็นแซลมอนกูอยากกิน
น่ากินดิ
ลาบแซลมอน
อันนี้คือเมนูจ้า
แบบดิบ ลาบแซลมอน
มึงอย่าลืมสั่งกุ้งนะ
โอเค แบบดิบ
บรรยากาศคือดีมาก
สปาเกตตี้เหรอ
ได้โต๊ะ VIP สุดฤทธิ์อีดอก
ที่ VIP เพราะว่าคนพิการค่ะโต๊ะคนพิการ
งงปะ เดี๋ยวอีดอกได้ที่นอนเนี่ย
พอดีเอาอันนี้เพราะว่ากลัวเพื่อนความดันขึ้นนะคะก็เลยแบบต้องเอาเลือกโต๊ะนี้
งงมาก กินเยอะแล้วคือความดันขึ้น
เผื่อแบบนั่งๆอยู่ก็แบบวืบวืบไปเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ เขาคิดมาดีแล้ว ต่อ
ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารไปแล้วนะเราอาหารมาอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารน่ากินไหมนะจ๊ะ
เดี๋ยว ไปจ้า
ร้านนี้เขามีแบบว่า
มึงแล้วเราไม่สั่งน้ำหรอ
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปตักเอาเอง
อ๋อ
ร้านนี้เขามีแบบนี้ด้วยนะ ข้อแนะนำ 1สั่งอย่างมีสติ
ไม่มีค่ะ
2สั่งอย่าเผื่อเพื่อน 3ปรึกษาเพื่อนก่อนสั่งทานไม่หมดปรับนะจ๊ะ ปรับนะจ๊ะจะหอมถ้าทานไม่หมดปรับนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนกินค่ะ
กินเยอะปะชอบกินหอยนางรม
เดี๋ยวขอไปอ้วกก่อน
ได้
เดี๋ยวเราก็จะมาลองกินไอ้เจ้าหอยนี่กันดูนะคะ จะให้ดูไซส์คือแบบ
น่ากินมาก
เนี่ยดูดิ เนี่ย เท่ามือเลยนะ เนี่ย แต่ว่าหอยเราใหญ่กว่านี้
เออ
อันนี้ยังเล็กกว่าหอยเราค่ะ
เอาดี
โอเคขายของตัวเอง แล้วมันทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะลอง ขอเลาะมันก่อน โอ้ย กินแล้วแบบกินเสร็จแล้วอ้วกเลยปะ อุ๊ยไข่กุ้งหกคือแบบเนี่ยสดๆเลยอะ
ๆไม่คือมึงต้องอันนี้เปล่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดด้วยปะ
ไม่กูจะเลาะมันก่อนเดี๋ยวมันแบบยากอะ มันต้องน้ำจิ้มด้วยเหรอนี่มันต้องนี่
ใช่มันต้องใส่นี้ด้วยนี่
ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ที่มานานเพราะว่าพ่อค้าเขา พ่อครัวเขากำลังไปงมหอยอยู่นะคะ นานมากค่ะกูเกือบอิ่มแล้ว
น่ากินมากแม
แล้วก็กระเทียมสดกระเทียมคือแบบฝักใหญ่มากค่ะ
่
แล้วเราก็จะราดด้วย
นี่วิธีกินของกระเทยนะคะกระเทยกิน
ค่ะวิถีกระเทยค่ะ
ที่หนึ่งสั่งอีกแล้วเหรอ ทำไมสั่งเยอะจัง
โอเคมาอีกแล้วอีดอกกินทันไหม อันนี้รอบสองอะนะ เดี๋ยวนี้จะใส่พริกเผาลงไปนะคะ อ๋อ น้องคือน่ากินมาก โอเคแต่น้องติดกระเทียมแล้วนะ แล้วทำยังไงอะ อย่างนี้หรอ ว่ามันต้องแบบนี้ว่ะ มันกินยังไงอะกูกินไม่
<laughs> ไม่มึงต้องละเลาะก่อน
เลาะแล้วก็ใส่ในนี้หรอ
แล้วมึงก็เอาน้ำจิ้มไม่มึงเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยแล้วมึงก็ เอาปากไปตรงนี้
ฮะ
แล้วมึงก็เขี่ยเข้าไปเข้าปากเลย
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
อุ้ยต้องอุบาทมากแน่เลย
อุ้ยสั่งเยอะมากอายเขาว่ะ
คือหน้าก็อุบาทอยู่แล้วต้องมากินอะไรแบบอย่างนี้อีก
น่ากินมาก เฮ้ยทำไมสั่งเยอะจัง
กินยังไงอ่ะ กูจะยัดใส่ปากกูยังไงวะกูนึกภาพไม่ออก ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถือให้พี่เขาหน่อยดิ <laughs> ยังไม่หมด
<laughs> กินยังไงให้หมดก่อนคือเยอะมาก
มึงดูพวกกูสั่งดีเยอะมาก
แต่คือกูจะกินยังไงกับมันก่อนเนี่ย
แล้วคือมากินกันสองคน
คือกูจะจัดการกับมันยังไงก่อนเนี่ยคือมันใหญ่มากแล้วคือก็น่าเหี้ยอยู่แล้วแล้วจะมากินแบบคำใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มึงต้องเอาเข้าปากเออนั่นแหละก็เอาช้อนอะเขี่ยเข้าไป
เนี่ย สรุปช้อนเขี่ยหน้าตัวเองนะไม่ได้เขี่ยหอยอีดอก
เออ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 
<laughs> ไม่ได้อะ
เร็วๆเขี่ยดีๆดิ เออ เป็นไง
อื
เป็นไงบ้าง
ม
เป็นไงบ้าง
สุดยอด คือมันแบบ
ฟินอ่ะ
เต็มปากมาก เนี่ย
นี่อยากกินบ้างอ่ะ
เหมือนมันละลายได้ในปาก
ขอบ้างขอบ้าง หรอ อารมณ์เป็นยังไง
ไม่โดนเยอะต้องเป็นไรอ่ะกินนี้แทนก็ได้
<laughs>
ฟินมาก มากถึงมากที่สุด
เอาดีๆ
10 เต็ม 10ค่ะร้านนี้
โอเค
ป้าบุญล้อม
จัดไปร้านไหน
ป้าบุญล้อม
ที่ไหน
ป้าบุญล้อมเป็นญาติกับกูเองอ่ะไม่จริงกูพูดเล่น
<laughs> ป้าบุญล้ออยู่บางป
ป้าบุญล้อม อันนีู้สาขาที่บางปูนะคะ
เออสาขาสอง
เป็นสาขาสองสาขาหนึ่งปิดไปแล้วเพราะว่าเจ๊งอะไม่ใช่ค่ะ
เออ เอ้ยไม่ใช่
ไม่เจ๊งค่ะเขาปิดปรับปรุงค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นป้าบุญล้อมเขาเลี้ยวเข้ามาทางเข้าด้วยเนาะ
ใช่เขาเห็นป้าบุญล้อมเขาแหวนมาทุยไม่ใช่ค่ะไอ้ก็ไม่รู้
เออเออ เออ
ติดคอค่ะ
โอเคโอเค
นี่น้ำมึง
มึงอยากกินบ้างอ่ะ
ก็มึงอ้าวเมื่อกี้มึงยังบอกกูอยู่เลยว่าทำยังไง
อันนี้ใช่ไหมนี่ครับ
ค่ะทีนี้ตา Paula กินบ้างนะคะ Paula นี่เป็นชื่อในวงการนะคะ
เราต้อง
เรียกได้เฉพาะคนที่อยู่ในวงการเท่านั้น
ขยี้ปมจังเลยนะ
ไม่ใช่วงการบันเทิงนะคะวงการกระเทยค่ะ
บอกเลยว่ากระเทยหลายๆคนก็คงไม่มีวันได้กินแบบนี้แน่นอน
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
หรือว่ามีวะหรือว่าเราคนเดียววะ
บูลลี่เหรอ บูลลี่กูอะ
แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไปนะจ๊ะนี่นี่นี่
น้ำจิ้มจ้า
อุ้ยมึงกูยังไม่ได้นั่นเลยอ่ะแล้วเราจะเขี่ยยังไงอ่ะ
ก็เอาส้อมมาเขี่ยๆเหมือนเขี่ยเม็ดอะมึงเขี่ยจิ๊ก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 อย่างเงี้ยเออ
อุ้ย
โอเคออกอากาศไปได้แล้ว
ได้แล้ว
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยคือแบบ คือน้องน่ากินมากอะค่ะ โอเค แต่ถ้าจะกินหอยอันนี้ ก็คือต้องเพิ่มอีก99 บาทนะคะถึงจะได้กินหอยไซส์นี้
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม มึง
คือ
เป็นมาก
หอย
ผี แนะนำเลยนะคะที่มากินที่นี่ก็คือต้องสั่งเมนูเสียตังค์เพิ่ม
จริง อันนี้ความรู้สึกว่าแบบเป็น signature ของที่นี่ได้เนาะ
จริงมันดีจริง
ดีค่ะดีค่ะแต่กินยังไงให้หมดก่อน
สั่งเยอะมาก
มึงรับผิดชอบนะคะ
ราคาคุ้มมากแล้วคือราคาแค่แบบว่า400-500ก็อิ่มได้แล้วอะ ไก่
ไก่คือเมื่อกี้สั่งมา2 จาน นี่ก็ยังกินไม่หมด มันขโมยกินค่ะ
อร่อย
เลิศค่ะปังไม่ไหว
ไปแล้วกินก่อนนะ
โอเค
โอเค ตอนนี้ก็มาถึง
จุดที่
ครึ่งทางแล้วนะคะ
อิ่มแล้ว
อิ่มค่ะ
มึง หรือว่าเราจะทำเป็นเนี่ย กุ้งมีชีวิต
อย่าหาทำอย่าหาทำ อย่าหาทำ
คือไม่ไหวจะกินแล้วว่าตรงนี้จะอ้วกแล้ว
ดูดิ อย่างเยอะอ่ะ
ทำไมเนี่ยน้องเนี่ย เราจะทำงานกับน้อง น้องเต็มไปหมดเลยแล้วจะบอกว่าอีเฮียเนี่ยมีอีก2 จานนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยังไม่มา
มันมารวมกันแล้วนะ อันนี้เขาเอามาส่งให้เราแล้วล่าสุด
ยัง ใช่เหรอ
อืม
ก็สั่งไปอีกรอบหนึ่ง2นะ
เหรอ ตายกูตายแน่
มึงกูจะทำยังไงอ่ะใครจะทุบแล้วอ่ะ
อิ่มมาก คุ้มมากอ่ะ
จริงค่ะ
ตีไปเลย500อ่ะ คือคุ้มจริง อุ้ย ไม่ได้เลยนะโอเควันนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคืออิ่มมาก อันเนี้ยเพิ่งจะออกมาจากร้านเนาะแล้วคือแบบหมดไปประมาณ200กว่าบาท
หมดไปประมาณ200,000
200
บาท
เออประมาณนั้น
อุ๊ย
กุ้งตัวอย่างควายหอยคืออย่างควาย
จริง ใหญ่มาก
ต้องขอบคุณป้าบุญล้อมจริงๆที่เขาหาสรรหา
อยากเจออยากเจอป้าบุญล้อมมากเลย
มาแดกอะไรแบบนี้
อยากมีเรื่องกับป้าบุญล้อมมาก
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะตอนแรกอะ
ให้กี่คะแนน
ตอนแรกที่มานั่งกินใช่ไหมเริ่มแรกอะความรู้สึกก็คือแบบเฮ้ยคือดีมากอะกินกูจะต้องมาอีกแน่ๆแต่พอกูกินไปสักพักหนึ่งตอนเนี้ยโอ้รีบกลับบ้านเดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วกูจะอ้วกแล้วตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้อะ <laughs>
ก็คือแบบกลัวโดนปรับอะก็ต้องกินให้หมดคือตอนสั่งเผื่อเพื่อนค่ะแต่พอตอนกินกูกินไม่ไหวแล้วตอนนี้จะอ้วกมากๆอยู่ที่คอแล้วค่ะ
อิ่มจริงตอนนี้ไม่มีแรงพูดแล้วเนี่ยเหนื่อยมากไม่เคยกินอะไรอิ่มขนาดนี้หมูกระทะชาบูเอยทุกๆอย่าง ก็ไม่เท่าอันเนี้ยเอออันเนี้ยอิ่มมากๆบิงซูก็คือดีมากอาหารทุกอย่างคือเลิศ
จะกลิ้งกลับบ้านแล้วตอนเนี้ยก็คือ ไม่ไหว
สิ่งที่ต้องห้ามสิ่งที่ห้ามสิ่งที่แบบว่า ต้องสั่งเลยก็คือจะเป็นไก่ทอด
ไก่ทอดเหรอใช่เพราะว่ามันขโมยมึงขโมยกูกินหลายอันเลย
อร่อย อร่อยมากอร่อยอร่อยจริงๆมันมีสองสาขามันมีอยู่ที่บางปูข้างหน้าปากซอยแล้วก็จะมีสาขาข้างในอันนี้ที่เรามากินก็คือสาขาข้างใน
ค่ะ
เป็นสาขาสองซึ่งอร่อยมาก
สาขาแรกปิดไปเพราะว่าโดนปาระเบิดอะไม่ใช่
อีสัตว์เลย
เขาปิดปรับปรุงค่ะ
เขาไปปรับปรุงแต่ว่าทางเข้าก็คือ
ค่ะ
ในนิดนึงลองลุงลัง
เออช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังทำถนนใหม่ค่ะ
<laughs> เอ อ เออแต่โดยรวมคือดีใช่ไหม
ดีค่ะ
พวกฉันพามากินดีอยู่แล้วหนึ่ง
แต่ว่าไม่ดีตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วจะอ้วก
อิ่ม โอเคแล้วก็ไปแล้วนะ
ไปสักทีเหอะเขาบอก
<laughs> แล้วก็มีเพื่อนสาวพามากินเราพาเพื่อนสาวมากินด้วย
ป้าบุญล้อม ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นเพื่อนสาวค่ะ
อืม
Paula เกต
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ก็นั่นแหละติดตามแล้วกัน
ไม่รู้จะไปไหนดีเพราะว่า
โควิด -19
ไม่รู้จะไปไหนค่ะ
โอเคบ๊ายบายมั่วมั่วมั่วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะไม่ใช่รอบหน้า
ค่ะเอาไม่ บ๊ายบายค่ะ